เตี้ยมาแล้วนะครับพี่น้อง งวดที่1 สิงหาคม 2564นะฮะ สูตรเก๋าเข้าดี หวยต่อเตี้ยสายหนึ่งอึ้งทึ่งเฮง นะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ 0946216914 หมายเลขบัญชีก็ SCB 4210582870 นะครับเนี่ย ออกไปอีกแล้ว 70 ครับนี่วันนี้จะเป็น 58 หรือเปล่าเนี่ยปึ๊บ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 28 ก็คงอันไปละ28 หรืออาจจะเป็น 5 นะฮะ 582 058หรือ105 ดีฮะ105 ก็สวยนะ 05 เนี่ย อันนี้เรามาเข้าเรื่อง หวยของเรามันมี 2 แถว มีเด่น 7เนี่ยวิ่งมี 7 กับ 8 ก็มี 75 76 77 แล้วก็ 78 นะฮะแล้วก็มี 85 86 87 88 เบิ้ลมันมี 77 กับ 88 และมีแถมหวยชอบส่วนตัวมี 73 กับ 79 นะฮะจริงๆหวยสูตรมันมีแค่ 4 ตัวเองนะที่เข้าเป็นตัวเด่นสุดเลยนะเด่นสุดมันมี 75 76 กับ 85 86 แค่นี้ นี่คือตัวเด่นสุดเลยนะ 4 ตัว 75 76 85 86 แต่ทีนี้ตัวรองมันจะเป็นพวกนี้เป็นกลุ่มนี้ 77 78 นะฮะ 87 88 ที่มี 78 กับ 78 กับ 88 นี่แถวบนกับแถว 2 แถว 1 กับแถว 2 มันตรงกัน ส่วน 73 กับ 7 73 กับ 79 เนี่ยมันหวยมันชอบ มันมีในสูตรอื่นแต่สูตรนี้ไม่มี แต่ทีนี้ว่า มัน 7 มันมาบ่อยไง 70 ก็ออกไปแล้ว 71 ก็มีอะไรอ่ะ 73 ก็ออกบ่อยนะก็เหลือ 73 74 75 เนี่ยยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ 78 ก็ออกไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ นะฮะ ก็เน้นไปนี่เนี่ยนะถ้าเน้น 75 76 85 86 ตัวรองก็จะเป็นเนี่ย 77 78 นี่แหละ แล้วก็ตัวเนี้ย 73 กับ 79 นะฮะมันจะมีไม่เป็นหวยไม่กี่ตัวหรอก นะฮะ หวยต่อเตี้ยนะ มันวิเคราะห์หมายเลขบัญชีใช่ไหม นี่ 105กับ058นี่สวย28นี่ก็สวยแต่ว่า28คงอันไปละหวยมงคล ส่วน70ออกไปแล้วนะฮะโอเค ตามนี้นะครับพี่น้องอย่าลืมเน้นไปที่4ตัวนี้75 76 85 86ลองตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ลองเด่นไม่ใช่ลองไม่เด่นนะตัวนี้7 73กับ79นี่ลองเด่นนะลองแต่เด่นนะครับ โอเคครับพี่น้อง